เรื่องหญิงแกร่งในดงซอมบี้ ตอนที่2เพื่อนร่วมทาง พอถึงเวลาเย็นท้องฟ้าก็เริ่มมืดลงทุกอย่างเงียบสงัด ป่ะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว นายตามฉันมาละกันนะ วิชุดาค่อยๆเปิดประตูที่ล็อกแน่นหนาออกอย่างช้าๆ เดินนำหน้าเพื่อนร่วมทางคนใหม่ของเธอออกไป ชู่ เบาๆนะ เขาและเธอเดินทางมาเรื่อยๆ เป็นระยะทางร่วม10 กิโล เหนื่อยและอากาศก็เริ่มเย็นขึ้นทุกที เราเข้าไปพักกันในนั้นก่อนไหม เสียงกระซิบของวิชุดาบอกเพื่อนร่วมทาง นบพยักหน้ารับ แกรกแกรกแกรกฟึบ วิถอนหายใจพลางคิดว่า กุญแจล็อกอันนี้ออกยากเหลือเกิน เบาหน่อยนะ ฉันกลัวว่าพวกมันจะอยู่ในนี้ ไม่ทันขาดคำของนบ โอ๊ย ชึกชึกฟึบ เสียงมีดปลายแหลมจวกแทงไปยังซอมบี้ตนหนึ่งอย่างบ้าคลั่งและหวาดกลัว นบนบนบ นายเป็นอะไรไหม เมื่อหญิงสาวเห็นท่าทางตื่นตระหนก ใบหน้าซีดเผือดของเพื่อนที่ช่วยเธอไว้ เขาสะดุ้งสุดตัวหันมีดมาทางวิชุดา นี่ฉันเองใจเย็นๆ หายใจเข้าลึกๆ เธอเป็นอะไรไหมวิ ชายหนุ่มตั้งสติได้ก็รีบพูดขึ้น จับตัววิชุดาพลิกซ้ายพลิกขวา เพื่อตรวจดูสภาพร่างกายของเธอ ไม่เป็นอะไร แต่เกือบเป็นน่ะ ปะ เราเข้าไปดูข้างในเถอะ เธอพูดพลางเอื้อมมือไปบิดประตู ไม่มีใครละ ดูแล้วเราน่าจะพักกันที่นี่ได้ พักในนี้ทั้งๆที่มีซอมบี้อยู่ในนี้น่ะหรอ เอาน่ามันตายแล้ว วิชุดากล่าวปลอบใจชายหนุ่ม เอางี้เราลากออกไปทิ้งหน้าบ้านละกัน ฮะ ลากไปทิ้งหน้าบ้านเหรอ ชายหนุ่มเอ่ยขึ้นด้วยท่าทางตกใจ ก็ใช่น่ะสิ เก็บไว้จะกินลงไหม ข้าวน่ะ นอนก็ไม่หลับอีกต่างหาก ฮ่าฮ่าฮ่า ชายหนุ่มชำเลืองมองวิชุดาที่หัวเราะร่วนเหมือนกับไม่เกรงกลัวสิ่งใด เออ งั้นก็ได้ เดี๋ยวฉันไปส่องดูด้านนอกก่อนนะ นบรอตรงนี้ละกัน นบมองดูซอมบี้ที่ตัวเองจัดการอยู่ตรงพื้นห้องน้ำประตู อยู่อย่างเกร็งๆ ระวังตัวด้วยนะ วิชุดาพยักหน้ารับ พร้อมกับหายไปราวๆ10 นาที ปลอดภัย เฮ้อ ในที่สุดก็เรียบร้อยสักที เหนื่อยละ แล้วก็หิวจะแย่แล้ว เสียงบ่นอุบดังมาจากนบชายหนุ่มที่ดูแสนธรรมดาผู้หนึ่ง มองดูไปแล้วเขาเองถ้าไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้ก็คงเป็นผู้ชายที่ดูดีไม่น้อย ฉันก็เหนื่อยเหมือนกัน ในห้องน้ำมีน้ำไหม น่าจะมีแต่ไม่กล้าใช้อ่ะ กลัวติด ชายหนุ่มกล่าวขึ้น เดี๋ยวฉันเอาน้ำมาต้ม แล้วเราค่อยกินละกัน มันช่วยได้ใช่ไหม ได้สิเชื้อโรคเมื่อเจอความร้อน ก็ตายทั้งนั้นแหละ แล้วพรุ่งนี้เราเอาไงกันต่อดีล่ะ พรุ่งนี้เดินทางอีก10 กิโลก็น่าจะไปถึง หญิงสาวกล่าวออกไป คืนนี้เราก็พักผ่อนเอาแรงมากๆ นี่ถ้าระหว่างทางเราสองคนมีคนใดคนหนึ่งติดเชื้อ ให้รีบหนีไปทันที หรือไม่ก็ฆ่าทิ้งซะนะ เธอไม่กลัวบ้างเหรอ เธอเป็นผู้หญิงนะ กลัวสิ แต่ต้องสู้ ทำยังไงได้ ถ้าไม่สู้ก็ไม่รอด เฮ้อ ไม่ถึงสักที เกร็งเกร็งเกร็งเสียงดังมาจากทางประตู เสียงอะไรอะ เงียบก่อน ฉันไปดูก่อน ระวังนะ วิชุดาเดินตรงไปยังประตู เสียงดังจากทางประตูดังมาเป็นระยะ เธอค่อยๆเดินลอดออกไปตรงช่องหน้าต่าง ที่ถูกปิดด้วยท่อนไม้ ตีสลับไปสลับมาที่อยู่ข้างๆประตู เธอเห็นชายแปลกหน้าท่าทางคล้ายทหาร ดูแล้วปกติดี เธอจึงเปิดประตูให้คนด้านนอกเข้ามา เขาตกใจที่มีคนเปิดประตูจากด้านใน พลางคิดไปว่าบ้านหลังนี้น่าจะมีคนรอดชีวิต แต่ก็ไม่แน่ว่าคนด้านในจะติดเชื้อหรือไม่ ต้องระวังสักหน่อย ฟึบ อะ โอ้ย นายเป็นใครอ่ะ ฉันเจ็บนะ ตุบ นบเอาท่อนไม้หน้าสามฟาดลงไปตรงท้ายทอยนายทหารตรงหน้า พลางโยนไม้ทิ้งลงบนพื้นแล้วปิดประตูล็อกกลอนอย่างรวดเร็ว นบมองดูร่างชายหนุ่มสูงใหญ่ที่นอนล้มอยู่กองกับพื้น แล้วถามวิว่าเขาจะเป็นอะไรไหมวิ วิว่าไม่เป็นอะไรหรอกนา น่าจะสลบไปมากกว่า เอางี้ เดี๋ยวลากเขาเข้าไปตรงที่นอน แต่เดี๋ยวขอสำรวจก่อนว่าโดนกัดมาไหม หญิงสาวสำรวจร่างกายชายหนุ่มพลางนึกและชื่นชมในตัวบุรุษเพศคนนี้หล่อนัก จมูกโด่งรับกับใบหน้าผิวขาวนวลทั้งๆที่พรางหน้าด้วยสีเขียวสลับไปมา แต่ก็ยังดูหล่อเหลา คงทำหากว่าลบ หน้าหรือว่าร้างออก คงทำใจละลาย กล้ามเนื้อเป็นมัดๆ เบียดกันแน่น ทั้งยังสูงมากๆ ดูแล้วน่าจะประมาณ 180-190 ได้ ต่างกันกับตนเองที่มีความสูงเพียง 165 เท่านั้น ผ่านไปประมาณ 15 นาที เรียบร้อย เขาปลอดภัย ปะ อุ้มเข้าไปนอนกัน เค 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 เช้าวันต่อมา ผมตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกปวดตรงบริเวณท้ายทอยมากๆ ใครกันที่ทำให้ผมเป็นแบบนี้ ผมรีบเก็บสัมภาระแล้วขึ้น เดินตรงไปยังเสียง เสียงดังของอะไรสักอย่างรอดออกมาจากหลังบ้าน เสียงพูดคุยแต่ไม่ดังเท่าไหร่ แว่วมาเป็นระยะ อ้าว คุณตื่นแล้วเหรอ วิชุดาเอ่ยกับชายหนุ่มเพิ่งเดินเข้ามาจากในตัวบ้าน มาทานกาแฟ พวกคุณอยู่ที่นี่เหรอ เขาเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบโดยไม่ใคร่ถามว่าใครกันที่ทำร้ายเขา เพราะพอจะเดาออกอยู่บ้าง เปล่า เราไม่ใช่เจ้าของที่นี่หรอก เจ้าของเป็นซอมบี้ แล้วก็ตายไปแล้วด้วยฝีมือพวกเราน่ะ ฮ่าฮ่าฮ่านบกล่าวขึ้น ผมต้องขอโทษด้วยนะที่ฟาดลงไปที่คอคุณแรงๆ คุณเจ็บไหม ก็นิดหน่อย แล้วคุณมีกาแฟทานด้วยเหรอ อ๋อ บ้านหลังนี้พอมีอาหารเหลืออยู่เยอะ เจ้าของคงกักตุนไว้เยอะเลย แล้วพวกคุณกำลังจะไปไหนกัน พวกเรากำลังจะไปที่ค่ายกักกันน่ะ เออ คุณเป็นทหารอยู่ที่ค่ายกักกันหรือเปล่าคะ ใช่ ผมเป็นทหารอยู่ที่นั่นแหละ ผมออกมาลาดตระเวนเพื่อช่วยเหลือผู้อยู่รอด แล้วหาอาหาร แต่พลาดท่าโดนซอมบี้ฝูงหนึ่งกระโจนเข้ามา พวกเขาเลยติดเชื้อกันหมด ผมเลยต้องฝ่าฝูงซอมบี้ออกมาก่อน เลยต้องจำใจทิ้งรถขนเสบียงเอาไว้จริงๆ แต่อยู่ในรถเราจะปลอดภัย แต่ซอมบี้เยอะมาก กำลังคนเราไม่พอ เออ ผมชื่อดินนะครับ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ยินดีที่รู้จักครับ ฉันชื่อวิ ส่วนนี่นบ พวกเราเจอกันระหว่างทางค่ะ ครับ ยินดีที่ได้รู้จัก ส่วนเรื่องจะไปค่าย เดี๋ยวผมจะพาพวกคุณไป แต่เราต้องไปเอารถก่อน มีอาหารอยู่ในรถเยอะมาก ที่ใช้เลี้ยงผู้อพยพนะครับ วิและนบหันหน้าออกไปมองหน้ากัน แล้วตอบตกลงออกไป พวกเราจะช่วยกันค่ะ เรื่องหญิงแกร่งในดงซอมบี้ ตอนที่2 เพื่อนร่วมทาง พอถึงเวลาเย็น ท้องฟ้าก็เริ่มมืดลง ทุกอย่างเงียบสงัด ป่ะ พร้อมหรือยัง อืม พร้อมแล้ว นายตามฉันมาละกันนะ วิชุดาค่อยๆเปิดประตูที่ล็อกแน่นหนาออกอย่างช้าๆ เดินนำหน้าเพื่อนร่วมทางคนใหม่ของเธอออกไป ชู่ เบาๆนะ เขาและเธอเดินทางมาเรื่อยๆ เป็นระยะทางร่วม10 กิโล เหนื่อยและอากาศก็เริ่มเย็นขึ้นทุกที เราเข้าไปพักกันในนั้นก่อนไหม เสียงกระซิบของวิชุดาบอกเพื่อนร่วมทาง นบพยักหน้ารับ แกรกแกรกแกรก ฟึบ วิถอนหายใจพลางคิดว่า กุญแจล็อกอันนี้ออกยากเหลือเกิน เบาหน่อยนะ ฉันกลัวว่าพวกมันจะอยู่ในนี้ ไม่ทันขาดคำของนบ โอ๊ย ชึกชึกฟึบ เสียงมีดปลายแหลมจวกแทงไปยังซอมบี้ตนหนึ่งอย่างบ้าคลั่งและหวาดกลัว นบนบนบ นายเป็นอะไรไหม เมื่อหญิงสาวเห็นท่าทางตื่นตระหนก ใบหน้าซีดเผือดของเพื่อนที่ช่วยเธอไว้ เขาสะดุ้งสุดตัวหันมีดมาทางวิชุดา นี่ฉันเองใจเย็นๆ หายใจเข้าลึกๆ เธอเป็นอะไรไหมวิ ชายหนุ่มตั้งสติได้ก็รีบพูดขึ้น จับตัววิชุดาพลิกซ้ายพลิกขวา เพื่อตรวจดูสภาพร่างกายของเธอ ไม่เป็นอะไร แต่เกือบเป็นน่ะ ปะ เราเข้าไปดูข้างในเถอะ เธอพูดพลางเอื้อมมือไปบิดประตู ไม่มีใครละ ดูแล้วเราน่าจะพักกันที่นี่ได้ พักในนี้ทั้งๆที่มีซอมบี้อยู่ในนี้น่ะเหรอ เอาน่า มันตายแล้ว วิชุดากล่าวปลอบใจชายหนุ่ม เอางี้เราลากออกไปทิ้งหน้าบ้านละกัน ฮะ ลากไปทิ้งหน้าบ้านเหรอ ชายหนุ่มเอ่ยขึ้นด้วยท่าทางตกใจ ก็ใช่น่ะสิ เก็บไว้จะกินลงไหม ข้าวน่ะ นอนก็ไม่หลับอีกต่างหาก ฮ่าฮ่าฮ่า ชายหนุ่มชำเลืองมองวิชุดาที่หัวเราะร่วนเหมือนกับไม่เกรงกลัวสิ่งใด เออ งั้นก็ได้ เดี๋ยวฉันไปส่องดูด้านนอกก่อนนะ นบรอตรงนี้ละกัน นบมองดูซอมบี้ที่ตัวเองจัดการอยู่ตรงพื้นห้องน้ำประตู อยู่อย่างเกร็งๆ ระวังตัวด้วยนะ วิชุดาพยักหน้ารับ พร้อมกับหายไปราวๆ10 นาที ปลอดภัย เฮ้อ ในที่สุดก็เรียบร้อยสักที เหนื่อยละ แล้วก็หิวจะแย่แล้ว เสียงบ่นอุบดังมาจากนบชายหนุ่มที่ดูแสนธรรมดา ผู้หนึ่ง มองดูไปแล้วเขาเองถ้าไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้ก็คงเป็นผู้ชายที่ดูดีไม่น้อย ฉันก็เหนื่อยเหมือนกัน ในห้องน้ำมีน้ำไหม น่าจะมีแต่ไม่กล้าใช้อ่ะ กลัวติด ชายหนุ่มกล่าวขึ้น เดี๋ยวฉันเอาน้ำมาต้ม แล้วเราค่อยกินละกัน มันช่วยได้ใช่ไหม ได้สิเชื้อโรคเมื่อเจอความร้อน ก็ตายทั้งนั้นแหละ แล้วพรุ่งนี้เราเอาไงกันต่อดีล่ะ พรุ่งนี้เดินทางอีก10 กิโลก็น่าจะไปถึง หญิงสาวกล่าวออกไป คืนนี้เราก็พักผ่อนเอาแรงมากๆ นี่ถ้าระหว่างทางเราสองคนมีคนใดคนหนึ่งติดเชื้อ ให้รีบหนีไปทันที หรือไม่ก็ฆ่าทิ้งซะนะ เธอไม่กลัวบ้างเหรอ เธอเป็นผู้หญิงนะ กลัวสิ แต่ต้องสู้ ทำยังไงได้ ถ้าไม่สู้ก็ไม่รอด เฮ้อ ไม่ถึงสักที เกร็งเกร็งเกร็งเสียงดังมาจากทางประตู เสียงอะไรอะ เงียบก่อน ฉันไปดูก่อน ระวังนะ วิชุดาเดินตรงไปยังประตู เสียงดังจากทางประตูดังมาเป็นระยะ เธอค่อยๆเดินลอดออกไปตรงช่องหน้าต่าง ที่ถูกปิดด้วยท่อนไม้ ตีสลับไปสลับมาที่อยู่ข้างๆประตู เธอเห็นชายแปลกหน้า ท่าทางคล้ายทหาร ดูแล้วปกติดี เธอจึงเปิดประตูให้คนด้านนอกเข้ามา เขาตกใจที่มีคนเปิดประตูจากด้านใน พลางคิดไปว่าบ้านหลังนี้น่าจะมีคนรอดชีวิต แต่ก็ไม่แน่ว่าคนด้านในจะติดเชื้อหรือไม่ ต้องระวังสักหน่อย ฟึบ อะ โอ๊ย นายเป็นใครอะ ฉันเจ็บนะ ตุบ นบเอาท่อนไม้หน้าสามฟาดลงไปตรงท้ายทอยนายทหารตรงหน้า พลางโยนไม้ทิ้งลงบนพื้นแล้วปิดประตูล็อกกลอนอย่างรวดเร็ว นบมองดูร่างชายหนุ่มสูงใหญ่ที่นอนล้มอยู่กองกับพื้น แล้วถามวิว่าเขาจะเป็นอะไรไหมวิ วิว่าไม่เป็นอะไรหรอกนา น่าจะสลบไปมากกว่า เอางี้ เดี๋ยวลากเขาเข้าไปตรงที่นอน แต่เดี๋ยวขอสำรวจก่อนว่าโดนกัดมาไหม หญิงสาวสำรวจร่างกายชายหนุ่มพลางนึกและชื่นชมในตัวบุรุษเพศคนนี้หล่อนัก จมูกโด่งรับกับใบหน้าผิวขาวนวลทั้งๆที่พรางหน้าด้วยสีเขียวสลับไปมา แต่ก็ยังดูหล่อเหลา คงทำหากว่าลบหน้าหรือว่าล้างออก คงทำใจละลาย กล้ามเนื้อเป็นมัดๆ เบียดกันแน่น ทั้งยังสูงมากๆ ดูแล้วน่าจะประมาณ 180-190 ได้ ต่างกันกับตนเองที่มีความสูงเพียง 165 เท่านั้น ผ่านไปประมาณ 15 นาที เรียบร้อย เขาปลอดภัย ปะ อุ้มเข้าไปนอนกัน เค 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 เช้าวันต่อมา ผมตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกปวดตรงบริเวณท้ายทอยมากๆ ใครกันที่ทำให้ผมเป็นแบบนี้ ผมรีบเก็บสัมภาระแล้วขึ้น เดินตรงไปยังเสียง เสียงดังของอะไรสักอย่างรอดออกมาจากหลังบ้าน เสียงพูดคุยแต่ไม่ดังเท่าไหร่ แว่วมาเป็นระยะ อ้าว คุณตื่นแล้วเหรอ วิชุดาเอ่ยกับชายหนุ่มเพิ่งเดินเข้ามาจากในตัวบ้าน มาทานกาแฟ พวกคุณอยู่ที่นี่เหรอ เขาเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบ โดยไม่ใคร่ถามว่าใครกันที่ทำร้ายเขา เพราะพอจะเดาออกอยู่บ้าง เปล่า เราไม่ใช่เจ้าของที่นี่หรอก เจ้าของเป็นซอมบี้ แล้วก็ตายไปแล้วด้วยฝีมือพวกเราน่ะ ฮ่าฮ่าฮ่านบกล่าวขึ้น ผมต้องขอโทษด้วยนะที่ฟาดลงไปที่คอคุณแรงๆ คุณเจ็บไหม ก็นิดหน่อย แล้วคุณมีกาแฟทานด้วยเหรอ อ๋อ บ้านหลังนี้พอมีอาหารเหลืออยู่เยอะ เจ้าของคงกักตุนไว้เยอะเลย แล้วพวกคุณกำลังจะไปไหนกัน พวกเรากำลังจะไปที่ค่ายกักกันน่ะ เออ คุณเป็นทหารอยู่ที่ค่ายกักกันหรือเปล่าคะ ใช่ ผมเป็นทหารอยู่ที่นั่นแหละ ผมออกมาลาดตระเวนเพื่อช่วยเหลือผู้อยู่รอด แล้วหาอาหาร แต่พลาดท่าโดนซอมบี้ฝูงหนึ่งกระโจนเข้ามา พวกเขาเลยติดเชื้อกันหมด ผมเลยต้องฝ่าฝูงซอมบี้ออกมาก่อน เลยต้องจำใจทิ้งรถขนเสบียงเอาไว้จริงๆ แต่อยู่ในรถเราจะปลอดภัย แต่ซอมบี้เยอะมาก กำลังคนเราไม่พอ เออ ผมชื่อดินนะครับ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ยินดีที่รู้จักครับ ฉันชื่อวิ ส่วนนี่นบ พวกเราเจอกันระหว่างทางค่ะ ครับ ยินดีที่ได้รู้จัก ส่วนเรื่องจะไปค่าย เดี๋ยวผมจะพาพวกคุณไป แต่เราต้องไปเอารถก่อน มีอาหารอยู่ในรถเยอะมาก ที่ใช้เลี้ยงผู้อพยพนะครับ วิและนบหันหน้าออกไปมองหน้ากัน แล้วตอบตกลงออกไป พวกเราจะช่วยกันค่ะ